ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ หลังจากที่กุ้งสุธิราชออกมาแจ้งข่าวเศร้า บีบหัวใจอย่างมาก น้องสาวอย่างคุณวิรดาเสียชีวิตแล้วค่ะ หลังจากรักษาการป่วยมานาน ทางด้านของกุ้งสุธิราชออกมาโพสต์เอ่ยคำลาถึงน้องสาวสุดที่รักว่า วันนี้คือวันที่เราต้องเอ่ยคำลาแล้วจริงๆ ใช่ไหม มันเจ็บปวดใจมากเกินกว่าที่จะยอมรับ แต่มันก็คือเรื่องจริง หนูเข้มแข็งมากที่สุดแล้ววิ หนูคือดวงใจของพ่อแม่ ดวงใจของพี่ ของคิง ของวาคิน เรามีกันแค่สองคนพี่น้อง พี่จะเข้มแข็งเพื่อครอบครัวของเรา เพื่อแม่ เพื่อวาคิน เสียดายเหลือเกินที่หนูมีเวลาเหลือน้อยที่จะมีความสุขได้เห็นลูกนานกว่านี้ ไม่ต้องห่วงนะวิ พี่จะดูแลแม่ ดูแลวาคินให้ดี หลับพักผ่อนให้สบายนะ วิ พี่รักหนูสุดหัวใจ พ่อคงมารับหนูไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์เลยนะ นางฟ้าของพี่ วิรดาวงศ์เทวัญ เมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกา 55 นาที น้องวิรดาเสียชีวิตด้วยอาการอันสงบ วันที่ 1 มิถุนายนนี้ จะมีพิธีรดน้ำศพของน้องวิรดาที่บ้านวงศ์เทวัญ อำเภอสวรรคบุรี จังหวัดชัยนาท เวลา 16 นาฬิกา ทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ